สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทางช่อง YouTube ทุกๆคนนะครับ วันนี้มาแกะกล่องให้ดูนะครับ ตัวนี้นะครับก็เป็นพัดลมนะครับ เป็นพัดลมไร้สายนะครับ ขนาดก็ไม่เล็กไม่ใหญ่มากนะครับ ไร้สายไม่เล็กไม่ใหญ่มาก ยี่ห้อ อะไรไม่รู้นะครับ แต่ว่ามันเขียนที่กล่องว่าเนี่ยนะครับ เอส ยู พี ไม่ใช่ Supreme นะ เพราะว่ามันมีแค่ เอส ยู พี ตัวนี้ผมซื้อที่ Shopee นะครับ ในบุญถาวรนะครับ กล่องเขาก็จะเป็นสีแดงแล้วก็มีสกรีนแบบนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจรุ่นนี้อยู่ก็ลองดูคลิปผมได้นะครับ เนี่ย เนี่ยเนี่ยนะครับ กล่องมันมาประมาณนี้ นี่ น่าจะเป็นยี่ห้อนี้นะครับเนี่ยครับ ดี ไอ เอ็ม โอ นะครับ ก็บอกพัดลมบอกอะไรคร่าวๆเนี่ยนะครับ มี ระดับต่ำสุดระดับกลางระดับแม็กอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมก็ได้ลองใช้งานจริงแล้วนะ นะครับ กล่องก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่องนี้ผมหยิบออกมาแล้ว ผมแกะออกมาแล้วนะครับ ตัวเครื่องก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับ เป็นสีแดงทั้งหมดเลย แล้วก็มีแค่มีสกรีนนะครับ เอส ยู พี แค่นี้นะครับ แล้วก็ เราดูหน้าตาของเขาก่อน เป็นสีแดงอย่างนี้นะครับ สีแดงหมดเลยนะครับ ตรงนี้เป็นพลาสติก ตรงนี้เป็นพลาสติก ใบพัดเป็นพลาสติก ข้างหน้าเป็นพลาสติก ตรงนี้เป็นพลาสติก แต่ตรงนี้มีลักษณะเป็นเป็นโลหะ คล้ายๆแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ผมเรียกไม่ถูก ผมบอกไม่ถูกว่าคือโลหะอะไร แต่ตรงนี้เป็นโลหะเนี่ย ตรงแกนตรงช่วงเนี้ย ตรงแกนตรงช่วงเนี้ยนะครับ เป็นโลหะนะครับ อันนี้ก็มียี่ห้อข้างหลังนะครับ น่าจะเป็นยี่ห้อนี้แหละ ดี ไอ เอ็ม โอ เอส เอส ยู พี อะไรนี่นะครับ ก็ แบตเตอรี่นะครับ สี่พัน มิลลิแอมป์นะครับ ก็คือชาร์จ ใช้ใช้หัวชาร์จแบตธรรมดาชาร์จได้นะครับ หัวชาร์จแบตมือถือทั่วไปชาร์จได้ แล้วก็ กินไฟอยู่ที่ประมาณ ห้า วัตต์นะครับ น่าจะเป็น speed ความเร็วสูงสุดนะครับ Input ก็คือ ห้า โวลต์ ศูนย์จุดแปด แอมป์นะครับ ประมาณนี้นะครับ แบตเตอรี่ สี่พัน มิลลิแอมป์นะครับ แดงหมดเลยนะครับ แดงหมดเลยนะครับ แล้วก็มีสกรีนแค่สีขาวตรงนี้ก็เป็นเรียบๆนะครับ ไม่ได้มีอะไรแบบง่ายก็คือเป็นแบบมินิมอลนะครับ แล้วก็ ตัวตะแกรงตรงนี้สามารถหมุนแล้วถอดออกมาได้เพื่อจะเช็ดทำความสะอาดตัวใบพัดข้างในอะไรอย่างเงี้ยนะครับ สามารถหมุนแล้วถอดออกมาได้เนาะ แล้วก็ตัวเปิดปิดมีแค่ปุ่มเดียวเนี่ยนะครับ ปุ่มเปิดปิดอยู่ตรงนี้นะครับ ปุ่มเปิดปิดอยู่ตรงนี้ กดหนึ่งทีนะครับ พัดลมก็จะอยู่ที่ระดับ ก็จะติดนะครับ แล้วอยู่ที่ระดับต่ำสุด แล้วก็กดสองทีติดสองดวงก็คือ อความแรงระดับกลางนะครับสามทีก็คือว่าความแรงระดับสูงสุดนะครับ กดอีกทีนึงนะครับ ก็คือปิด ตัวนี้มันส่ายได้นะครับ มันส่ายได้นะครับ วิธีการส่าย วิธีการที่จะให้มันส่ายคือว่ากดเปิดเครื่องก่อน แล้วก็กดปุ่ม มันค้างไว้นะครับ เนี่ยมันจะส่ายแล้วมันจะมีไฟตรงนี้ติดเป็นสองดวง ส่ายเบาไปแล้วก็กดอีกทีหนึ่ง นะครับ เพื่อให้มันแรงขึ้น กดอีกทีหนึ่งก็ความแรงสูงสุด เวลาที่จะยกเลิกการส่ายนะครับ เราจะต้องรอให้มันได้จังหวะว่าเราจะยกเลิกมุมไหนเรากดปิด รอให้มันหมุนมาให้ได้จังหวะ เราก็ยกเราก็กดปิดนะครับ มันก็จะอยู่ที่ค้างอยู่ที่มุมนั้นนะครับ ประมาณนี้ ก็ตัวเครื่องข้างหลังก็มีพอร์ตชาร์จนะครับ เป็น ยู เอส บี Type C นะ ตัวใหม่แล้วนะครับ ถือว่า ดีเลยนะครับ โอเคสำหรับคนที่ใช้ Type C อยู่นะ ไม่ต้องพกสายชาร์จอะไรเยอะแยะนะครับ ตัวนี้เป็น ยู เอส บี Type C ข้างล่างตรงฐานก็เป็นพลาสติกนะครับ สีแดง ส่วนตัวสีเทาๆก็เป็นตัวแถบกันลื่น ถือว่าวางแล้วมั่นคงนะครับ ไม่ลื่นนะครับ ประมาณนี้ ตัวนี้ก็อยู่ได้ในซื้อมาได้ในราคาประมาณ หกร้อย กว่าบาทนะครับ ก็ลองดูนะครับ คนที่สนใจแล้วก็หาซื้ออยู่ก็ลองดูจากการที่ผมใช้งานจริงนะ ก็ใช้งานที่ระดับ ความความแรงประมาณความแรงก็คือระดับกลางเนี่ยนะครับ ก็ ก็ใช้งานได้นานนะครับ ใช้ใช้ได้เป็นชั่วโมงนะ เป็นชั่วโมงสองชั่วโมงนะครับ ความแรงสูงสุดก็คือก็จะกินแบตเยอะหน่อยนะครับ แต่ว่า ถ้าเกิดใช้ ความแรง สูงสุด มันก็จะมีเสียงดังเพิ่มเข้ามาด้วย มันก็บางคนก็ไม่ค่อยชอบนะครับ บางคนก็จะเปิดเบาๆ หรือเปิดกลางๆก็พอ คือยิ่งแรงมันก็เสียงมันก็จะดังเข้ามาด้วย อันนี้คือปกตินะครับ เป็นปกติของพัดลมที่มาในลักษณะมาในลักษณะนี้นะครับ เป็นพัดลมลักษณะนี้นะครับ จะมีเสียงหมดนะครับ ทุกยี่ห้อนะครับ ทุกยี่ห้อ เพราะผมก็ใช้มาหลายยี่ห้อนะครับ ก็หน้าตาของมันนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ถือว่ายี่ห้อนี้ก็คือพลาสติกตัดคงตัดขอบอะไรมาได้คมนะครับ ไม่มีจุดบาดมือไม่มีอะไรนะครับ ก็คือตัดขอบออกมาได้คมนะครับ ก็สมคือถ้าความคุ้มค่ากับราคาผมให้เต็มเต็มสิบเลยนะครับ แล้วก็เป็นสีแดงด้วยนะครับ ใครที่หาอยู่ นะครับ ก็ไปซื้อได้นะครับ ผมไม่รู้ใน Shopee มีหรือเปล่านะ อันนี้ผมซื้อที่ Shopee นะครับ ในร้านบุญถาวรนะครับ ผมประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับ ก็ มีคำถามอะไรก็เม้นต์มาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะตอบให้นะครับผม สวัสดีครับ